อันนี้ยังว่ามันแท้
มาครับสวัสดีครับกับนาย ออน ทัวร์ครับมื้อนี้มารีสอร์ทน้องใหม่ครับ ผมจะมาหนึ่ง
ไง
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
มื้อนี้ผมจะมานึ่งไก่ครับผม กินบ่เป็นโด กินกับลุงบ่
บ่กินครับ
หนึ่ง
นึ่งไก่บ่ครับ
หนึ่งไก่สมุนไพรเดี๋ยวลุงเสียซื้อกิน
ไก่ตัวใหญ่แหละ
บ่เอาตัวน้อยมันมาแซ่บเลย
ไก่ป่าแซ่บ
เอาอีหยังบ่
เกิดไปไหน
นี่ครับเป็นล่างครับ
ไปนั่ง เฮ็ดเมนูไก่
ถ้ากินถ้าจะซื้ออื่นมาพามัน
มันสิตัน
<laughs> ตัดกัน ล้างด้วยเกลือครับ
กินยังก็บอกว่านะ กะเพราหมูกรอบ
ไม่โทรบอกลูกพี่มาเล่นน้ำได้นี่ไม่ได้หาเห็นเราโดดเลยว่ากินหนึ่งไก่บ้าง
ผู้ใด
กระดาน ล้างข้าวออกครับขยำขยำ ใส่เกลือเลยใส่น้ำเกลือ
ไก่พันธุ์บ่
อืมไก่พันธุ์ ซื้อไก่บ้านมากี่พันโอคน
ไก่พันธุ์ตัวนี้ตัวน้อยไปจะกินอยู่ตัวใหญ่หลายก็ตะยาน
นั่น
ใหญ่เลย
ไอ้เทียบแบบ อันนี้เลยเอาไว้เอาไว้ถ้าเขาจะซื้อไว้อยู่ ไม่ต้องฟานเขาจะซื้อไว้อยู่เลยฟานนี่ยังไอ้ตำแก้วนี่ต่างหากว่าไม่ต้องอันนี้ เอาไว้ตำ นี่อะไรอย่างตำแก้ว
โอ้แต่เกียดงามด้วย
โอ้ย รายการเลย เอาพี่เทพมานำเลยเลยถ้าลงไปส่วนพี่เทพขึ้นมาเล่นเลย นี่ครับแซ่น้ำเกลือไว้เลยเดี๋ยวไปตำ
เจ้าก็สิลงไปรับกลนี่ไหม
มาครับเมื่อไหร่นุกเกอร์
เชฟ
เซฟเมื่อไหร่ ตำยังไงลูก
ตะไคร้กับข่า
ตะไคร้กับขาครับ
สองอย่าง
เมื่อนี้มารีสอร์ทน้องไม้ครับเมื่อนี้ครับผม
พอดี ครับผม
เฮ็ดแล้วหรอ
ไก่
หลังคา
ราคายังบ่แล้วครับ
<laughs> เหลือส่วนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเฮ็ดอยู่
<laughs>
มีเชฟนุกเกอร์ได้นี่
อืมเดี๋ยวหนึ่งก็ได้จังไปเฮ็ดพอดีเฮ็ดแล้วสุกพอดีเปื่อย
แม่นครับผม
เออจะช่วยกันเลยอืม
สิแม่นพอดีเลย
บ่ต้องตำแหลกปานใดได้นุกตำแบบหยาบๆเนาะ
หอมหอมนี่ล่ะ
เออหอมๆ ครบเลยมื้อนี้
อืมหอมนะ
ตะไคร้ใส่แล้วบ่ใบมะกรูดใส่ตอนไหนครับ
แบบกูสีกสีกใส่อันเลยสีก
ฉีกเอาฉีกเอา
อ๋อสิใส่เอาทีหลัง
ใส่สีกใส่กันอืม สีกใส่ทีหลังหอมๆเลย
เอาลกคนบ่ค่อยดีปานใดเนาะ
นะ นี่ครับหลังจากแทรก เกลือมาแล้ว
แค่เกลือบ่ครับ
แทรกเกลือครับ ดับคาวมันครับผม อืม แฟนคลับถามมาว่าตอนนี้นุกเสี่ยวเมีย
บ่ได้ง่ายดอกครับ
บ่ได้ง่ายเนาะนุกเนาะ
แม่น
โอ้ตั้งตัวก่อน
มัก มักการโสด
อืม
ไปซะก่อน
อ๋อ มาความสวยไปก่อนอืม
ตกกับดาบ
มื้อนี้เราสิ มา ไปกินอยู่ป่า ป่าอันทานตะวันครับมื้อนี้เป็นไงมันมันแก่แล้วบ่
มันมันเหี่ยวแล้ว เหี่ยวแล้ว
ฮะ
มันเหี่ยวแล้วเหลือมันมีอีกปลาหนึงอยู่
เอามาคั่วกินบ่ดีบ่เรา
มันบ่ทันละเหี่ยวแห้ง มันเหี่ยวน้อยๆอืม
<laughs> อ่า อืม
โอ้เริ่มแหลกแล้วอีกเลยบ่
สีเลยสีใส่เลย นี่ครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับ นี่ ใส่หมดเลย สุดยอดเลยนี่โอ้ เดี๋ยวจะปรุงข้าวนี่เลยนะ มาครับเราจะปรุงแล้ว ใส่นี่เลย คนใส่นี่เลยเนาะ คนใส่กันใส่นี่เลย
นี่บ่
เออใส่ไปอิหยังแม่นอยู่บ่นกผงสดเออ
ใส่ส่ำใด
เฮ้ย <laughs> พอพอ
เบิดโลดโอ้
<laughs> พอ
อันนี้
นวดดีสอดนั่งเงื่อน เออพอ พอเออ ยิงไป พอพอเออ เอาสีสันมาสิ
พอ
พอ ทอดหอยครับ ซีอิ๊วขาวครับ พอเนาะ น้ำปลาเค็มชิบหายเลย โคโรโคโร พริกไทยครับพริกไทย พริกไทยเราต้องใส่ของยี่ห้อนิดหน่อยครับ ขี่กระต่ายครับ เบิ่งนกเคย
มันเปิดยังไง
เฮ็ดนั่นว่าแล้ววะ แม่นบ่
แม่น
เอาแล้วนกคือบัดนี้ เอา เอา เออเฮ็ดเป็นอยู่แต่เด้ ใส่หลายหอม มื้อนี้ที่หนึ่งครับ ตอนนั้น ตอนนั้นเราอบฟางเนาะอบเฟืองตอนนี้เรานึ่ง พริกไทยขวดละสองร้อย
ใส่เทื่อเดียวเบิดบ่
บ่บ่ ใส่หลายมันบ่แซ่บดอก เอาความหอมมาสิ ซีอิ๊วดำนะจักหน่อย เอาสีสันมัน แม่นบ่นี่
แม่น
เอาสีสันมัน
หยดหนึ่งบ่
ใส่ไป อ๋อ
คือบ่คือซีอิ๊วดำเลย
ดีนะ
ส่วนใส่หรือเปล่าครับ
สูตรใส่แล้ว
ใส่อีกก็ได้
ไว้ นกใส่ทอดหนึ่งเต็มๆแล้ว ซีมานก แต่เบิ่ง
แซ่บแล้ว
ลองซีเบิ่งครับ
ไป
สุดยอดปะ
ไปมา
ขาดผงชูรสบ่
<laughs> สไลด์เลยนะ
หืม
สไลด์เลย ถึง สไลด์ทั่วถึงเลย
โอ้บ่ได้เอาน้ำนี่ออก
บ่ไปนั่งบ่ไปนั่ง เทใส่
น้ำกัน
อืมยัดเข้า ในท้องมันเลย นุกเกอร์ว่าเมียไงนุกเกอร์ อายุสามสิบเป็นเอานุก
เคยเอาหรือมั้ย
บ่
เบื่อซุมื้อนี่
เบื่อผู้หญิงแล้ว เสียวผู้ชาย
แม่น
<laughs> โอ้ยอย่ามาอยู่ใกล้กู
อายุหกสิบลูกเกยจังเหี่ยวครับ
บ่เอาอีหลีเด้อ
เอออย่าไปเอามันน้ำมันยาก อืมนรกอยู่หันละ สวรรค์ก็อยู่หันละ เทใส่เลยเนาะ น้ำเทใส่เลย
เดี๋ยวหาแนวมาใส่ก่อน มันจังไอ้พวกนี้เอาลงหม้อนำก็เลยก็ดี
ไป เทใส่เลยครับ น้ำนัวเลยสุดยอดเลยนี่
ใส่หม้อ
เดี๋ยว
โอ้ยมันเหี่ยวออกปากแล้วนุก
เนี่ยใส่มันก็ออกปากคือเก่า จังเอาไปใส่ในหม้อ
บอจังขดเอานะอืม โอ้เป็นตาแซ่บใช่ปะ ยอดเลยครับมื้อนี้ บรรยากาศแห้งแล้งครับ บ่เขียวชอุ่มคือยังยามฝนเด้รีสอร์ท ไอ้ใหม่นี่
ช่วงนี้มัน
แห้งแล้ง
รถอ้อย
รถอ้อยหลาย อืม นี่ครับหม้อหนึ่งเขา
เป็นหนังก่อน
อืมเอาใส่เลย อืมน้ำลายไหล
มันจะอยู่ท่าใดก็สร้างหัวมัน
เออนอนลง นี่เออโคตรเขา
เออให้มันเอาเอาน้ำเทใส่ดากมัน
เออเทใส่ดากมาดิ
ตีดากมันพร้อม
อืม เอาเอาจับขามันเลย
จับตีนให้แน่
อืม
ทางทาง
เฮ้ยนี่เดี๋ยวเอามานี่
อ่า นั่นแล้วนั่นแล้วนั่นแล้ว
น้ำนัวนี่
อยู่นี่ล่ะอยู่ที่ดากนะ
นี่ละ
ไปไปต่อยมัน
ไปปิดไป ปิดนุก ปิดเครื่องเขา นี่ครับ
คุณคุณคุณล่าง
สุดยอดเลย
คุณปรับที่
อืมเทจากไหนมันไง
ปั๊บ
เอ้ยพอดีไป
พอ
อืม
ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
เอาไปเปื่อยเลยแต่มาตำแก้วครับบัดนี้
ว่าเป็นยังเขาเปิดง่ายครับจิ้มมืออะไร
แม่น
มันใสนะ
อืม นี่ครับ
นะ
นี่อยากได้น้ำแห้งก่อน
บ่มีแห้ง
นั่นบ่
ครับผม
ถ้ามันแห้งใหม่เลยน้อง
กะเฮากะ
มาเบิ่งเรื่อยๆไปมาเดี๋ยวเฮา
เรื่อยๆครับ
ให้มันคิ้วก็แสดงว่าใหม่
อืม เดี๋ยวเฮาจะมาตำแก้วกันนี่ นี่ครับเฮาหนึ่งไก่ไว้เฮาไว้เฮ็ดรีสอร์ทต่อครับ โอ้ยว่าปีดหน้าปีดหลังเขาเว้ย อืม สร้างไม้ครับสร้างนกครับ
ทางก็ดี
สร้างซอยหยิก อืม เจ็ดรีสอร์ทอีกหลังนึงครับ <coughs> หลังนั้นห้าร้อยหลังนี่หกร้อยว่าซั่น มาครับจะมาเปิดเบิ่งครับบัดนี้ โอ้ หอมห่วยๆครับ นี่ก็สุกแล้วครับ นี่ครับ หนึ่งครับมื้อนี้ เอาไปเปื่อยเลย โอ้ย ร่อนเลยครับร่อนเลย ในการแล้วครับนี่บัดนี้ ในการแล้ว เดี๋ยวครับทาน้องไม้ก่อนครับลูกเกอร์ครับ อ่าครับพอจะตามแก้วครับสุกแล้วครับบัดนี้ ตำแก้วส้มครับมื้อนี้ นี่เด้
ซ่อนซ่อน
เออซ่อนบ่ พี่พี่พี่เอามาแล้ว
เมื่อวานมาตำบุบบุบ
นั่นยังไงคุย เฮ้ยพี่น้องเลย
มีเท่าเดียวนะ
ข้างหลังคุณเด้
สองเพียงวะเนาะ
บ่
มันเลยบ่
บ่บ่พอแล้วเพียงเดียวนี่ส่งครับ เดี๋ยวไปครับแนว
อืมน้ำไหล
แมน
สุดยอด ทำได้บอกเลย
อืม พอพอพอ มึงต้องใส่ลายแล้ว <laughs> สักก่อนเลย พอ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  แม่น้ำตาลได้ หมอโดนซาซาใหญ่ขยักนั่น ที่มากันนะในงานวะ
เรียบร้อยแล้วครับผม ทำมือก็แซ่บแล้ว
อืม อืม
ลงไปบ่
อืม
คือ
พอไปเลย ไป ไปกิน ฮะเอาเอามาก่อนเอาถาดนั่นถาดหน่อยนก เออนั่นละเอามาดำใส่ไก่เฮาบัดนี้
อู้แก้วแซ่บดูวะ
ในการอยู่ได้
กิโลแซ่บ
ปิดแล้วไอ้ปิดแล้ว ถูกแล้วครับนี่
รู้สึกว่ามันบ่ฮ้อนอยู่แล้ว
นกเอาย่อขึ้นมาสักหมอเลยตัว อืมมา จัดลงเฮา เออสวยงาม
เบิ่งเขาใส่ในเปียกับเปีย
ตามท้องเรื่องครับ สวยงามตามท้องเรื่อง
อือฮึ
ไป ไป กินเลยครับ นี่ผักกับเฮาถั่วพูนี่
อืม
ไป
จากที่นี่
พวกกิน อยู่บน ตามไปครับ กับบรรยากาศรีสอร์ทครับผม
ได้ไหม
โอ้โหโหมองเก้าคุณ
ไปเก็บผักก่อนนี่
ไปไปเก็บผักคุณไปของเก้าเลยนุก
ตาดปูป่ะ
โอ้เฮ็ดเออ มาเอา แสบๆเลย <laughs> มึงมึงว่าอายมากสิ
เก็บผักได้
นี่ครับต้นทานตะวันครับ
อันนี้คือแบบนี้
ผักอีตู้ก็มี อืมเอาสดๆจากสวนในนุกเกอร์วะ นี่ วางลงเลย ปลอดสารพิษครับ
ไม่ได้ใช้ยา
ไม่ได้ใส่ยาเลย
เอาลงมาเลยแบบนี้
โอ้ในการเลย
มันมีคนกินมันสิเน่าไปเลย
มันถึงว่าไงมันจะเป็นหอมแดง จะเป็นหอมแดง
เอาแล้ว
เออพอแล้วเนาะ นี่ครับไอ้ไม้ก็ปลูกไว้ได้การเลยนี่ นี่ เดี๋ยวได้เก็บ ไปกวาดบ่ ต้นทานตะวัน
เชื่อกินได้อยู่บ่
ฮะ
บ่มีหมาก
พี่พี่เอาห่มตัวจะไปกินตากแดดยังไงโอ้ย
เอาบรรยากาศหนารีสอร์ทปะสถานรีสอร์ทปะ
เอาเลยเอาเลยเอาใส่เกา
โอเคก็เอา
เอาแต่บ่แดดเนี่ย
โอ้ผักบุ้งก็เป็นแต่อัน
ใส่ผักบุ้ง
พักนี่เลย
โอ้มะม่วงกำลังเกิดดอกครับ
โอ้ผักกาดที่งามได้โอ้กำลังนะ
ใส่
เอานี่เนี่ยดอกม่วงนี่แหละ
อ่า ใส่ก็ได้เอารถ ไปมาพี่น้องมานี่แล้วล่ะ
อ๋อเมื่อยครับปีนหลังคามื้อนี้
อ่า มา
พอดีได้กินแนวแซ่บๆเลยหอมๆห่วยๆนี่
หอมห่วยนะ
อืม เสร็จครับเส้นนังเส้น ออกกล้องแล้วบ่นายอ่อนด้วนเนี่ย
ฮะ ฮะ
ออกกล้องแล้วบ่
ออกแล้ว
ออกแล้วบ่
ออกแล้วออกให้จังไรเข้าวัน
กินตัว
กินตัว
ว่าจะนั่งเบิ่งสนอกว่า
อู้เปื่อยเผยป่ะ
เปื่อยเปื่อยได้เอาไหมลูก้
อ่าๆโอ ได้การได้เนี่ย
อะไร ลูกคือตำแก้วครับมื้อนี้
ตีนก็แล้ว
แซ่บตัว
เอา
เจ้าอย่าง
อืม
นี่ก็
อืม
กินอะไรก่อนเนาะ
อ๋ออ๋อตีนเงี้ย
เป็นไง
เอาเลย
<laughs> มาคุยครับ
แบบนี้ก็ได้
โอ้แซ่บเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไหน
เปื่อยได้การได้เนี่ย
อืม
อืม
อืมอืม
อืม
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 แล้วมันมีข้าวเหนียวบ่
อ่า
อืม
ให้เขาบอกนะ อ่ะมา มาไหนเสยเลย
นี่จะข้าวเจ้าครับ ข้าวเหนียวตอนแรงพอดีกำลังกินอยู่ อืม นะ
อืมเอาเลย
เปื่อยโอ้เปื่อยแห้ง
เลย
เอา
อืม
ร้อน
ครับอันนี้ครับ
อืม
อืม โคตรเปื่อยพอดีเลยครับผม
แม่น
อืม อืม โอ้คัก
อืมเอาลูก
อืม
ปลอดสารพิษ
เมืองพัฒนาประธานพิษ
อืม
บ่มีกิน ข้าวหยังเลย
อืม อืมมามาไปไง ว่ามันกินหรือปลาบ่แม่นครับตั้งรถตัวนี้
แล้วบ่แม่นเกี่ยวหยังผมยัดผักเข้าไป
ขนาดไอ้กับว่าอันนี้
ใบคุณกูดบ่
อืม อืม
โอ้ได้การ เมนูหยังก่อนเนี่ย
อืม
เมนูหยังก่อน
หนึ่งไก่สมุนไพร
เอาหนึ่งไก่สมุนไพร
อืม
ฮ้อนแหน่จักหน่อยเนาะ
แม่น
ว่ามันดับแก๊สโดนล่ะ ยังบ่เซาฮ้อนอยู่ตัวนี้
นี่ข้าวห่อนโอ้ไอ้ตัวตัวดูพี่น้องเลย
อืม บรรยากาศดีๆครับผม
หาไทยที่รีสอร์ท
ถึงรีสอร์ท
ใครสิมาเยี่ยมมายามก็ บ้านพักสบายครับ
เราเข้าเหมือนกันยังไง
ไม่ยิ่งมากก็สะดวก
ของเรามี
เพราะว่าห้องน้ำสบาย
ขนาดขนาดอยู่รีสอร์ทก็แซ่บเลย
เห็นบ่ ผักปลอดสาร
แบบนั้นอยู่
เราไม่หาให้ หาหมูมาผัด
ผักคะน้าบ่ครับ
ขนาด อืม
ได้ครับ
เอาหมูสามชั้นมา
กะเพราหมูกรอบบ่
ไม่โดบบ่ อืม
บ่มีครับแนวอบอบเอง <laughs> อบเอง
ทอดเอา มันกรอบ
มีผักบุ้งครับผักบุ้งไฟแดงก็มี
บอก
เอาผักบุ้งเดี๋ยวสวนผักบุ้ง
ท้องน้ำเป็นยัง
อืม
ยาวบ่
โอ้กินบ่เบิด
หัวอะไรอ่ะ
อืม
ไปเป็นครับนอนก ว้าเดี๋ยวนี้
ปลาก็มี
โอ้หนาว
บ่คิดไว้เอา จากนี่ของโปรดผมนะครับเนี่ย
เอาเลยครับ
จากผมมาจากที่สุด เดี๋ยวโอ้จากกับเลย
ดากกับแว่หอยยังวะ ต้องปีนสีเกี้ยว
อืมนั่นเนาะ อืม
อืม เว้ย ก็หมุนกวางกวางกวาง
อืมญาติกัน
เป็นตัวผู้ก็แซ่บ
อืม
เขาเอิ้นหยังเหรอถั่วพู
งานหัวฟู
มันตำได้แม่นบ่เนี่ย
งานแบะ
แซ่บโลละแพงอยู่ว่าสนุก
เฮ้ย มันมีบาทครับ
แล้วก็ แพงบ่แพงเดี๋ยวเขาเจ้าต้องว่าเขาเขาก็คิดไว้
โอ้ เจอดอก พริก
หึพริกอยู่ไส โอ้พริกอยู่
อ่า ลูกโดด แต่บรรยากาศนะคุยเข้ากันได้
การทำบรรยากาศ
อืม
นั่งโจไปเฮา
อืม
บ่แน่ครับหลังจากปิดกล้องเราอาจจะ เย็นๆจักคนละป๋องก็ได้ บรรยากาศดีครับ
อืม
คือได้หน่อยเนาะ
เราแห้งหมดเลยงาน
มื้อใด
ครับหมดเอาแน่น
ฮะ มัน
กูมักความบ่
หอม
มึงเด้
กินได้
นี่ไง
วุ่น
โอ้หมดเอาแน่เลย
มันหลายมันมีคนกินได้
อืม
แต่อยู่สวนมันก็
เดี๋ยวแค่นี้
ไปเอง
จะมีเสียวบ่กิน เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าหน้ากันตายสิมันคือ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาผัด ผัดกระบุง
หว่านไว้บ่ได้ไปซ้ำ บัดนี้บักหุ่งซุมนี้ใหญ่น่ะ
อืม ขนาดหมูกรอบ ทอดไข่ดาว
มา
พูดละหน่วยปู๊
มามาครับมื้ออื่น
อืมในการโหลดนะ
อืม
เยจูรี่ครับ
เบเกอรี่
อืม
ดักดักดัก เดี๋ยว
เมื่ออาจจะบ่วงไม่ใช่นี่สนุกเนาะ
ๆมานอยู่บ่
บ่วงไอ้เฮ็ดไว้แล้ว
จังละไง
สิบห้าเจ้ายี่สิบหลัง
มันก็พอดี
อืมเขาใส่อ่อมเลย
คนละสิบเนาะ
อืม ใครบอกไง จะนั่งไงสิเอาปืนไม่เงา
อ๋อบักหอมเบิดเดี๋ยวไปเก็บมาให้ฮะแป๊บหนึ่ง
อืมแซ่บ
ท่านคุยเบิด
โอ้ กินมาแล้ว ตัวผู้แสบไปเลย
อืม เปื่อยดีมากคักหนึ่งไก่
เมื่อหนาเมนูหมู นี่ลงมาเลยไม่ไม่กินแค่หนา
เนื้อหมูแซ่บ ดูว่า
หรือว่าครับ เอาไปเลยเจ้าก็ ไม่เป็นอย่างขึ้นตกใจกันนี่
ทีเดียว เอออู้ยังหวนอยู่
อ๋อ เป็นไหน โอ้โหเอาไว้ แต่ครับพี่น้อง มาเด้อครับ
บ่แปลงได้เนาะขึ้นหลังคาบักโดดหนึ่ง
แม่นอยู่
ต้องไปเปื่อยถึงแซ่บ
หวานไก่ครับก่อน บอกวานขี่รถไถมาเขารีสอร์ทด้วย ทำใหญ่โอเลยพี่น้องนี่ อืม ฝรั่งเขากินที่
อ่าตอดขวด ที่เก็บมาจากสวนแซ่บ
โอ้เสียงใส่แรง
เอา ตัวหน่วยตัว
อาเดี๋ยวเก็บรอบไม่กันให้
ลองตอดขวดแล้วมึงดู
เดี๋ยวเขามาอีกมันจะไม่ได้ในนั่ง
อืม
กันนะนุก พร้อมกันจะอุ่น น้ำหนาวครับเพราะว่าหนาวไปห้องยี่สิบห้า
แม่นบ่
อืม
ยี่สิบห้ากับหลายมือเลย
สิบห้าสิบห้า
ยี่สิบห้ากระโดนอยู่
โดนครับไม่ได้เขาได้ที่เก่าเนาะ
เนาะ
โอ้โหเมื่อมัน
ปล่อยพริกนะเป็นไง
เอาเลย
ยังหายงามๆอยู่บ่
เก็บ กินพังเลย
แม่นบ่
อืม
ยำพริกของยาน
ลองมึงดู อยากลองมึงพริกอันนี้เผ็ดเด้อ
อืม
เด็ดเลย
เอาละโอ้จังยำไหม
เผ็ดอยู่ครับ
อืมเดี๋ยวมันยำนี่ดังแกะเลย
แต่มันหอมดี
นี่เด็ดมาฮะ
อืม เอ้ยเดี๋ยวมันแกะเลย
อืม
แซ่บ
อืม
รสชาติ
บ่เผ็ด
อืม
อืมเนาะ
อ่า
มานี่กูดูเลย เหลืองๆจักหน่อยนี่ล่ะ
อืม
ที่เด็ดเด้อ
อืม
โอ้ เห็นว่ามันก็จักหน่อยอยู่ แต่มันแตกใส่ลิ้นใส่หยังเดี๋ยวมันยาบ่ได้ยำ
ยังรู้สึกเผ็ดตัวนี้
อืม มองมองสมุนไพรนี่หอมเลยเด้
อืม
ลุยนะครับ
ที่ออกที่ออก
เดี๋ยว อืม
เพราะว่ามัน สมุนไพร
ไก่ตัวนี้มันมีตับไตปะ
ไก่บ่มีตับยำตาย
อืม <coughs>
ผักก็สดๆเพิ่งเก็บมา
แม่น
พริกก็สดสดเกือบบ่กล้ากินนี่ก็มันโอ้โห
ไงเส้นมัน
ตอดปวดอยู่
อืม กินหมูแก่ได้ป่ะนกเอาอีกไหมเนาะ
โอ้พอแล้วแซ่บเด่น
เอาทางหนังเลย
เผ็ดแห้งแล้วเหรอ
ว่าจะ
มันแซ่บมันแซ่บอยู่
พริกปลูกเองครับผมพริกรีสอร์ทครับ
ยำแตกคอแล้วเนาะ
อันนี้ไข่เนี้ยจังสิ
อืม อืม อืม
สมุนไพรออกมา
อืม
โอ้กองนี่เลยเลย
อืมไม่ได้
หอม หอมยิน
อืม
กินสมุนไพรเห็นป่ะ
อืมอืมยังนัว
อืมมา
ไม่ได้นก อืม
โอ้ฮ้อนฮ้อน
ห่อนเดี๋ยว
อืม อ่อนอยู่นะ
หนักในเลย
หอมหอม
อืมหอมดีไหม
ไม่หอม
กินแบบพริกตอดปวดเยอะ
ทำไม
เดี๋ยวมันเว้ยมันเป็นแต่อุณหภาพไรแรงไงใช่ไหม
มาแรงดอก
ฮ้อนฮ้อน
โอ้นกเกิด หน่วยเดียวยิ้มมุกแตกเลยวะ
อืมอ๋อมึงวะ
โอ้ โอ้บกล้าคือกันแหละครับ
อืม
หน่วยมันหันพอดีอะบ่เผ็ด
อืม โอ้
น้อยๆก็ตอดปวดอยู่
แบบ อืม แน่
บ่เผ็ดอืม
มันหยอมเนาะ ออกแรงหินนู่นนี่ โอ้สมุนไพรได้สุดการแล้ว
กินมาพริกมาเลย
สมุนไพรเอาดิ มันแซ่บ
เรียกแต่ว่า แล้วต่อเราคลิปลงก็เจ้ากินผู้เดียวมัดโต เออก็อิ่มเนาะ
อืม
บ่แม่นดอกเขากินข้าวหลายรอบ
อืม
แน่นอนครับ
แต่เช้ามื้อนี้สองรอบนะถ้าค่ำสาม บรรยากาศ พักขนาดแล้วข้าวเจ้า
เดี๋ยวหาตู้กิน เพื่อน
ทอดหมูเจ้
อืม
เออหมูไอ้เอามาเลย
ทอดกรอบ อืมได้ครับ
อันนั้นไหม มือนี่ไหม
อืม
มือนี่ไหมจะบอกมาไหมหมูยัง
มันมาขาบไปตรงนี้
ลืมลืมไปกินเลย
ลืม
อืม
ว่าเดี๋ยวย่างกับแกล้มทุกกิน
ลืมป่ะ
ไม่ใครเริ่ม ท่านอะไรหรอกกัน
บ้านเมืองคือกันเดี๋ยวนี้ โอ้มันขาบอีหลีได้มา
ที่เขา
ล่าสุด
ที่เขาไอ้ไม่เฮีย
เนี่ย เป็นหยังมันก็บ่ได้
ก็ระบอกเป็นแรง
มามามา
เปิดไฟมามา
<laughs> ใครอยู่หมาขาบไป เนี่ยไอ้คมที่รู้เลยครับมองเลย <laughs> ซื้อมาเมื่อเดียวแล้วโอ้ย มองมาศูนย์
เลยไปซื้อมา
อืม
คาบที่ไปเอาฟ้าไว้เนาะ
อืม <laughs> เอาปลาไปให้วะ
อืมเอาฟ้าไว้ให้
ซื้อแต่ติ๊บได้ป่ะครับบ้าน
<laughs>
ตอนนี้ไอ้แม่ก็อิ่มแล้วครับผม
นาน ครับพอกันไหมครับคลิปหน้าครับผม
สองนายออนทัวร์
แม่ครับ
เดี๋ยว พักพักคัดขนาดงามๆเดี๋ยว
อืม
ให้นายออนทัวร์มาเปิดหัวคลิปอยู่ขนาดเลยเลยไปเฮ็ด
นะครับ
ยังก็กะเพราไอ้ขนาด
คณะหมูกรอบ
โอ้เป็นแต่แสบอยู่พอมันสด
กินโทษได้ครับครับพอกันไหมครับ
อืม
เวจูรี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเวจูรี่ครับเวจูรี่ครับเวจูรี่
ฮัลโหล
เวจูรี่ครับ